สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr. Review นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเอโดงาวะโคนันครับของBANDAIนะครับ ทามาชิ ของทามาชิครับผมพอดีได้ตอนเซลล์มาพอดีเลย คุ้มๆฮะ จะมาแกะดูเอโดงาวะก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างมันเปิดทางไหนวะ อ๋อ ด้านข้าง ก็จะมีครับหน้าตานะ มี3หน้า มีแว่นมาด้วย สเก็ตบอร์ด น่าจะมีแค่นี้ เนี่ยด้านข้างจะบอกนะ มือแบบไหนบ้าง ด้านหลังครับผม นะ มาลองดู จะเป็นยังไงบ้างเอโดงาวะโคนันของเราด้านหลังก็ไม่มีอะไรฮะ SH Figure ก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับผมส่วนประกอบถอดยังไงนะ มีอะไรให้บ้างมีนี่ครับ นาฬิกานะ ธรรมดา นาฬิกาไว้ยิงเข็ม มีมือไปต่างๆนะ มีหน้าตาแบบเบื่อหน่ายนะ หน้าตาว้าว หน้าตาจริงจังนะ มีแว่นแบบ <laughs> แว่นวิ่ง แล้วมีแว่นแบบเรดาร์นะ โอเค ลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ขออนุญาตซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นยังไงโคนันของเราพลาสติกนี่คือไงพลาสติกรองคอมานี่คือย่าโคนันของเราครับตั้งการ์ด <laughs> ข้อเท้าครับนะงอขึ้นมาได้นะงอได้โอเค ขาเตะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเตะขึ้นมาได้แค่นี้เองเหรอ โคนันเราลองยืนฮะ เดี๋ยวดูสิ นี่หน้าที่ลอง นี่คือไงดึงออก ดึงออก หนักหัว ยืนไม่ได้ คนนั้นเรา เอวก็ขยับได้ประมาณหนึ่งนะ บิดตัวซ้าย บิดตัวขวาอ่ะฮะ คอหมุนได้ประมาณนี้ นี่แล้วแว่นจะยังไงวะ ถอดหน้าถอดหัวถอดหน้านี่ไง ถอดหน้าประกอบถอดแว่น มือหลุด ไหนๆก็มือออกมาแล้ว เฮ้ย ขยับแว่น เดี๋ยวแว่นต้องเป็นอย่างนี้สิ เดี๋ยวแว่นต้องเป็นอย่างนี้ แว่นเบอร์นิ้วอย่างนี้ ขยับแว่น สเก็ตบอร์ด พี่โคนันเราจะยืนยังไงนี่ หักหัว ไอ้เจ้าหนูโคนัน พูดถึงว่ายืนตรงๆตามคนปกตินะครับ ตรงๆได้นะ เราต้องหาจุดศูนย์ถ่วงให้ดีๆครับมันก็จะยืนได้ของมันเองนะ ถ้าจะแบบ จะหาท่าของมันมากมันจะไม่ได้ โอเค มือ ก็ต่อแน่นครับ สวยเชียว แล้วจะแว่นของ แว่นก็ถอดได้นะครับนะแว่นแน่ ถอดแว่นออก แล้วหน้าล่ะ ถอดแว่นถอดหน้าออก เราต้องถอดผมออกก่อนมา นี่ผมแล้วก็ถอดหน้าออก อ่าฮะ ซึ่งก็ถือว่าถอดได้ง่ายนะครับ เรามาใส่หน้าว้าวเลยโอ้โอ้มือ มือหล่น ว้าว กระบังหน้า ใส่หน้าว้าวครับหน้าว้าวดูชัดๆกันครับโอ้ โอเคครับถือว่า ดีครับ ผมชอบแว่นวิ่ง แว่นนี้มากกว่า อ๋อมันจะมีตรงนี้นี่ ดูชัดครับมีตรงที่ใส่ ด้านข้างนะครับ ใส่แว่นนะเสียบหูเสียบหู <laughs> แวนวิง แวนวิงจะเป็นแบบว้าวว้าว ก็ โอเคฮะ ยืนได้ครับ แต่ต้อง ทำมุม ยืนได้ด้วยตัวคนนั่นเอง ยืนไปยืนเมื่อกี้ยืนได้อยู่เลย โอเค จัดดีๆฮะหาจุดสูงถ่วงมันก็จะยืนได้ ส่วนถ้ามือล่ะ ถ้ายกมือขึ้นมานี่แทบจะไม่ได้แล้ว ต้องหาจุดพอดีของมันนะมันถึงจะยืนของมันได้เนาะ ก็ได้แหละสเก็ตบอร์ด ถือว่าดี ครับ งานดีดูชัดครับนะ งานดีงานดี ข้อเท้าเอ้ยเดี๋ยว ข้อเท้า อ๋อ ได้ข้อเท้าขยับได้ โอเคละแต่ฟุตบอล ผมว่าเขาดูโอเคนะ <laughs> น่าว้าว ก็ถือได้ว่ามาตรฐานดีครับ ด้านหลังก็จะมีอะไรเนาะ ด้านหน้ารายละเอียดก็ดีดีมีเนคไทความจริง น่าจะมีแบบ เนคไทแยกออกมานะให้ดึงออกมาดึงได้ไหม นะดูสิ เนคไทดึงออกมาได้ไหม ไม่ได้ โอเค ดีครับ งานดี BANDAI ทามาชินะครับผม ถือว่าเป็นงานดี ของแน่นคุณภาพเยี่ยม ไม่ผิดหวังครับ ถ้าจะซื้อมานะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้นะครับผม สำหรับเอโดงาวะโคนันของเราในวันนี้ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วก็ ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ